ตัวนะคะ นั่นไง
อุ้ยคนเต็มเลยนะ
มีที่นั่งกรุบกริบ
มีที่จอดด้วยประเด็นอ่ะ
เออแล้วก็ไปจอดอะไรไกลล่ะ ปอนก็เอ้ยทุกเทปแล้วมันจะต้องขับแรงใส่เนี่ยเราจะมากินว้าว
อืม อร่อยมาก
อร่อยไหม
อร่อย
โอ้ยอร่อยต้องหวานหวานเนาะ
ต้องหวาน
ชุดเดิมค่ะแต่ว่าเทปใหม่อีกตัวนึงไปไหนไม่รู้ค่ะกำลังเดินตามนะคะเราโผล่กันมาที่หัวหินจ้าแต่ว่า
ตอนนี้อยู่ตรงไหนของหัวหินก็ไม่รู้เลยอะแถวแบบทางรถไฟอะ
มาละมาละมาละ เจอมะ
นั่นดิ เนี่ย
ไหนชื่ออะไรนะ
เจ๊เบียร์
เจเบียร์
คุณป้าเดี๋ยวคุณป้าขายลูกชิ้นอีก
นี่ไง
ใช่เหรอ
คุณป้ารู้จักหอยหอยเจเบียร์ไหมจ๊ะ
นะจ้ะฝั่งนู้นจะเห็นไฟแล้วไหมลูก
อ๋อ
นะ
ไฟน่ะ
โน้นเหรอครับ
อะไรจะ
ไหนแม่ไฟนู่นเหรอจ๊ะ
จ้ะฝั่งนู้นเราจะ
หอยยายเบียร์จ้ะขอบคุณจ้ะแม่จ๋า นั่นไง
อุ้ยคนเต็มเลยนะ
มีที่นั่งกรุบกริบ
มีที่จอดด้วยประเด็นอ่ะ
เออแล้วก็ไปจอดอะไรไกลล่ะ ปอนก็เอ้ยทุกเทปแล้วมันจะต้องขับแรงใส่เนี่ย ตอนนี้นะจ๊ะเราอยู่ที่ซอยอะไรจ๊ะเนี่ย
ซอย
หัวหินอะไรจ๊ะ
หัวหิน
หัวหินห้วยมงคลเก้าจ้าเราจะมากินว้าวสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ ว้าวนี่จ้า มันคืออะไรกันจ๊ะเนี่ยแม่
ของทะเลแห้งปิ้งย่างค่ะ
ของทะเลแห้งปิ้งย่าง
อ่าแล้วก็มีหอยเสียบมะละกอ
อันนี้คือเจ๊เบียร์เหรอจ๊ะว้าวเจ๊เบียร์สวัสดีค่ะ
จ้า จ้าสวัสดีค่ะ
แม่แนะนำเป็นอะไรบ้างจ๊ะ
อ่าก็นาละอาจะกินหอยลอหอยเสียบหอยผู้มันจะมีน้ำจิ้มมะละกอ
อันนี้ใช่ไหม
อันนี้หอยหลอด
จ้ะตรงกลางหอยเสียบตรงมือหอยผู้
อันนี้หอยเสียบ
นี่หอยแมงภู่อันนี้หอย
ตรงกลางจ้ะตรงกลางอ่า
อ๋อหอยแต่งต่างๆ
นี่นี่ต่างอยู่อันนี้หอย
หอยเสียบ
หอยเสียบนี่
หอยเสียบ
อ่าหอยแมงภู่
หอย หอยแมงภู่
อ่าแล้วก็ปีกหมึกนี่ก็อร่อย
อ่าปีกหมึกนี้
อ่าหนวดหมึกเล็กแล้วก็ปลาหวานไข่
หนวดหมึกด้วยอ่ะ
อ่าปีก
หมึกอ่า
อุ้ยมีปลาวาฬด้วย
หมึกหนวดหมึกมีปลาวาฬด้วยเหรอแม่
ปลาหวานปลาหวาน
อ๋อนึกว่ามีปลาวาฬด้วย
แล้วก็มีปลาวงนี่ก็อร่อยจ้ะ
ปลาวงเหรอจ๊ะแม่แม่ซื้อทุกอย่างเลยอ่ะ
โอเคแล้วนี่คืออะไรครับ
อันนี้อะไรอ่ะแม่
อันนี้ปลาแผ่นสามแผ่นสิบลองกินดูได้อร่อยลองสักสามแผ่นก่อนนะ
โอเคลองลอง
หมดยังอะไรอีกอะไรอีกที่ต้องกิน
ไข่หมึกก็ไปยังไข่หมึกอะ
ไหนไข่หมึกอ่ะ
นี่ไง
อ่า
นี่เอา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 ไข่หมึก
โอเค
อ่า
อ่า
แล้วเดี๋ยวแม่ย่างให้
ได้ได้ได้
มีน้ำจิ้มมะละกอเหรอแม่มันเป็นยังไงน้ำจิ้มมะละกออ่ะ
ได้ใช่ อ่าเนี่ยลองลองกินข้างหลังนี้ลองมา
อ่ะไปนั่ง
ไปลุย
จ้าจ้านั่งเลยจ้ะ
เขาบอกว่าร้านนี้ไม่มีน้ำนะจ๊ะต้องซื้อน้ำมากินเอง
มีน้ำมีจ้ะ
อ่ะมีน้ำขายเหรอแม่
มีน้ำปลาแก้ควย
เออเห็นไหมล่ะ
อ๋อเลิศ
จบนี่นั่งนี่นี่โอ้โหแม่ขายมานานยังอ่ะ
อุ้ยนี่ไง
โอ้สามสิบปีแล้ว
สามสิบปีแล้วว่ะ
อ่า
ขายอย่างเงี้ย
จ้าไก่ย่างหอยกินกับมะละกอ
อ๋อนี่น้ำจิ้มมะละกอ มันมายังไงอ่ะแม่
มันเป็นของกินพื้นบ้านจ้ะของกินท้องถิ่น
ของที่นี่เหรอ
อ่า
มันก็คือน้ำจิ้มเหมือนเปรี้ยวหวานใส่มะละกออย่างนี้เหรอ
อ่าเดี๋ยวลองกินดูลูก
เออลองกินดูลูกคุกงี้คุกงี้
เออ อุ้ย
นี่ แล้วเราก็ซ้อนมะกอ
อ๋อเราย่างแป๊บเดียวเลยเหรอครับ
แล้วเราก็ซ้อนมะกอกินนี้
โอ้ครับ
อ๋อเอาเอาที่เอาที่เอาที่
อ่าลอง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 ใส่ปากไว้ลูก
นี่เลยฮะนี่ทุกคน
เออ
หนึ่งสองสามบิสมิลลาห์
อืม อ้าวแม่มันกินหมดเลย
เป็นไงหนู
อืมอร่อย
หอยอะไรเมื่อกี้เอาใหม่เลยมันกินหมดเลย
อันนี้หอยแมงภู่
หอยแมงภู่กิน
นี่หอยเสียบ
น้ำจิ้มที่ผมบอกเหมือนจะเหมือนนี่
อืม
น้ำจิ้มทอดมัน
อ่า
อารมณ์นั้นแต่ว่ามีมะละกอเพิ่ม texture
นี่อย่างนี้เขากินกันอย่างนี้เหรอ
ถ้าหนูชอบเผ็ดปนี้ก็เติมได้
อืม อร่อยมาก
อร่อยไหม
อร่อย
โอ้ยอร่อย
อร่อย
อืม มันเข้ากับหอย เนี่ยหอยอ่ะ
อืม
อืมอ๋อมันเข้าเนาะนี่เราก็เป็นน้ำจิ้มมะละกอโอ้ยอร่อยอ่ะ
ก็ดีนะมะละกอแบบให้จุกๆเลย
อืม
พวกมะกอกกินแล้วอร่อย
ปีกหมึก
อันนี้อันนี้
กินแล้วน้ำจิ้มหมึกก็อร่อย
โอเค
อืม เฮ้ยไม่เคยกินที่ไหนเลยอ่ะมะ
อ่าไม่มีแล้วไปกิน
อืม
มันมีแต่ที่หัวหินเหรอ
ที่มัน ได้มีของกินพื้นถิ่น
แล้วเรามาหัวหินอย่างบ่อย
อืมไม่เคยกินเลยอ่ะนี่คนหัวหินเขาแนะนำมานะเนี่ย
ไม่เคยเลย
เออ เนี่ยมาถึงหัวหินแล้วถ้ากินไอ้เนี่ย
อือหือตอนนี้อร่อยมากเป็นกรอบๆอืม
อืม
ปลาวงนี่คือปลาอะไรครับ
ปลากระเบนลูกปลากระเบนเล็ก
อ๋อ
อืม อืมยังกรอบ
ไข่หมึก แม่อย่างพวกหอยหลอดหอยอะไรนี่ไม้เท่าไหร่
กำละยี่สิบลูก
กำละยี่สิบ
ปลาวงนี่ยี่ห้านี่ยี่ห้าปลาหมึกกันนะปลาหมึกนี่ไม้ละสิบ
ปลาหมึกอร่อย
อะไรลูก
อืม
อร่อยนะ
อืมอืมไข่หมึกอร่อยมาก
ต้องกินร้อนๆต้องนั่งกินตรงนี้แหละเป็นห้องแอร์กินไม่ได้เลย
ได้
ไม่ได้
ต้องกินร้อนๆอันนี้คืออะไรอ่ะปลาหวานเหรอ
ร้อน
อันนั้นปลาดุกิวทำเป็นปลาหวานหนูกินดู
ฮะ
กินน้ำจิ้มแดงก็อร่อย
อืม
ถ้ากินงั้น
อืม ปลาหวานมันไม่เหมือนตามปลาหวานร้านเหล้านะ
อืม
โอ้
ร้อนเหรอ
มันหวานนัวๆเป็นติดมันหน่อยๆปีกปลาหมึกแนะนำเลยกรอบ
กรอบหอมอร่อย
ใช่
ไม่เหนียว
น้ำจิ้มอ่ะ
นี่พี่พัดจะซดให้ดูนะ
หมดเลยว่าเออ อันนี้คือปลาแผ่น
อืม
ตลอดตลอดทุกเทปต้องมีพื้นบ้านมาบ้าง
อันนี้ของขึ้นชื่อหัวหินเลยปลาแผ่นเนี่ย มันเหมือนอะไรแม่เหมือนแบบมันเอาไปอัดแท่งก่อนใช่ไหมเหมือนหมูยอไงใช่ไหมจ๊ะจิ้มกับจิ้มหวาน
ได้
อืม
อืม
ดีมีวันหยุดไหมแม่หรือว่าเปิดทุกวันเลย
อืมมีก็มีมันไม่ไม่ไม่มีวันหยุดประจำอ่ะ
อยากหยุดก็หยุด เหนื่อยก็หยุดถูกหวยก็หยุด
แม่ก็บอกว่าถ้าถูกหวยจะหยุดละ
หยุดไปเลยอ่ะ
ทำมาสาม เลยทำมาสามสิบปีแล้วยังไม่ได้โดนสักงวดเลย
เออแล้วแม่ก็ขายอยู่ตรงนี้มาสามสิบปีแล้วเหรอ
ซอย
เมื่อก่อนขายเข้าไปในซอยนะซอยหน้า
อ๋อแป๊บนึงแม่แม่หนูขอถุงนั้นน่ะขอดูหน่อย
ออกมาตรงนี้ อะไรอะ
ถุงมะกอนน่ะ น้ำจิ้มให้กลับบ้านอันนี้คือฟรีแล้ว
มะละ มะละกอให้เยอะมาก
อันนี้คือฟรี
คือจริงๆพี่กินไม่หมดอ่ะพรุ่งนี้ทำตำส้มตำได้อีกนะ
ซื้อปลาปลาหมึกเท่าไหร่ก็ได้
เขาให้คือคืนมาสักที
แถมมักแถมส้มตำหนึ่งถุง
อร่อยทุกอย่าง
ขายไม่กะเอากำไรอีกแล้วคนแถวเนี้ยย่างเองคนเดียวแบบนี้แปลว่าเคยให้คนอื่นย่างแล้วไม่ถูกใจ
ไม่
เพราะว่าย่างแบบนี้มันต้องแบบว่ารู้ไฟ
เพราะถ้าดูจากไฟอ่ะแม่เขาจะเมื่อกี้เห็นอ่ะแม่เขาจะเอาขี้เถ้าขึ้นมากบหน่อยไม่งั้นไฟมันจะแรงเกินไปบางครั้งก็ทำให้ไหม้ให้ขม
อืม อืม อืม
ก็มีอุณหภูมิที่คงที่
แม่เชื่อไหมหนูขับมาจากสมุทรสงครามเลยนะเพื่อมากินร้านแม่อ๋อสาครอ่ะเพื่อมากินร้านแม่มีคนหัวหินบอกต้องมาร้าน
สาครสาคร
อ่า
นี้ แม่มีลง delivery ไหม
ไม่มี
ไม่ลงต้องมาซื้อเอง
ต้องซื้อเอง
อืม
มาซื้อเองมาเลือกเองนะจ๊ะ
ไม่แต่คือดูขายไม่ได้แพงนะ
เออ
แล้วกว่าจะได้เสียบแต่ละไม้ยากอยู่
มาหัวหินต้องกินอะไรอีกแม่ร้านแบบแม่เราเอาร้านแบบว่าไม่ดังแต่อร่อยอ่ะ
นึกไม่ออก
แม่รู้จักแต่ร้านอร่อยแต่ดังเอออะไรวะงงเนี่ยย่างอยู่คนเดียวอยู่อย่างเงี้ยเนี่ย
แม่รู้จักร้านแม่ร้านเดียว เออ
เออเห็นไหมล่ะเอาอร่อยร้านเดียวจบ
อ่า
ครับ
กินน้ำจิ้มเดียวลูก
นี่พี่พัดมาละ
นี
เติมไหม่เติมจิ้มไหม
นิดนึงก็ได้ครับแม่ไม่ต้องเยอะนะครับ
อืมเอาเอาเอา อืม ใส่ถั่วซะหน่อยเอ
ตัวลอยตัวป้า
อ
ครับ
เอ้ยแม่คั่วเอง
ถั่วคั่วเอง ไม่พอร้อนๆมันจะกรอบๆหน่อย
อืม โคตรดีอ่ะ
น้ำจิ้มแม่อร่อยด้วยเหรอ
อืม
อืม
นี่เหมือนน้ำจิ้มร้านเหล้า คนที่เป็นนักท่องเที่ยวเขามากินกันบ้างไหมแม่หรือเขาไม่ค่อยรู้จักหรอก
ก็มีเหมือนกันเออแต่ไม่ค่อยรู้จัก
หรือว่าส่วนมากจะเป็นจะเป็นพวก
เพราะว่าฝั่งนี้คนไม่ค่อยขึ้นมา
อ๋
อืม
เพราะส่วนมากคนจะอยู่ฝั่งตลาดใช่ไหมล่ะ
อ ครับโตลุงอะเนาะ
อ่าฝั่งตลาด
มากันนะตรงเนี้ยปากซอยหัวหินห้วยมงคลเก้า
หัวหินห้วยมงคลเก้า
search เลยร้านเจ๊เบียร์ เคยมีคนมากินเยอะสุดกี่ไม้แม่จำได้ไหม
มาหลายคนนะสองสามพันก็มีสองพันกว่าบาท
หา
มาหลายคนนะไม่ได้มาคนเดียวมาเป็นโต๊ะใหญ่ๆสองพันกว่าบาท
เออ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  กินหอยย่างหมึกย่างเนี่ยสองพันกว่าบาทกินกันยังไงวะ
นี่สองคนนี่ก็สามสิบห้าแล้ว
เอาเอา อ่ะล่าสุด นอกจากมอไซค์รถขับเสียงดังหมาเห่ากูอีก แม่ว่ากินกับซีฟู้ดเข้าไหม
ก็พอกันกินน้ำจิ้มนี่ค่ะ
เนาะ ต้องหวานหวานเนาะ
มันว่า
ไข่หมึกอ่ะมันไม่เละเหมือนไข่ที่เรากิน
ใช่อะ
อันนี้มันเป็นแห้งๆแล้วมันเป็นก้อนๆเออ
เพราะมันเป็นไข่หมึกแดดเดียวไง
มันจะมี texture อยู่
อืม
แล้วก็ไม่ไม่เละเกินไปเพราะว่ามันเป็นลูกที่แม่ใช้เทคนิคในการใช้เอ่อ
นะ เอาขวดทุบ
ขวดโซดา
ขวดทุบนี่เป็นเทคนิค
ขั้นสูง
ที่ทำมาตั้งแต่สามสิบปีก่อน
ขวดนี่ยังใช้ขวดเดิมนะไม่เปลี่ยนเลยสามสิบปี
ใช่ ถ่ายถ่ายอยู่อ่ะมีเสียงขับรถผ่านอะไรบ้างไม่เป็นไรนะมาข้างถนนถ้ามีเสียงเครื่องบินค่อยทัก ใครมากินนะแล้วบอกว่าตามมาจากพี่พัดกับพี่ปอนนะเดี๋ยวแม่จะลดให้เลยร้อยเปอร์เซ็นต์ล้อล้อ
เฮ้ย อืม
อะไรอ่ะไส้กรอกกับน้ำจิ้มหวานเหรอแม่
อืม อืมโคตรอร่อยเลย
อืมก็กรอบอร่อย
คนถึงท่อเขาดังเนาะเขาไม่มีท่อธรรมดามีแต่ท่อแต่งไม่มีท่อธรรมดาเลย
แม่แน่เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ ทางหัวหินมันซิ่งมันแน่จริง
อยู่ไม่ได้นะไม่ได้จริง
อยู่แล้วเออแม่ขายตั้งแต่กี่โมง
ตีแต่ประมาณสี่โมงครึ่งเลยน่ะ
เริ่มตั้งประมาณสี่โมงครึ่ง
เลิกก็เที่ยงคืน
เลิกเที่ยงคืนไอ้พวกขี้เมามากินนะสิ โทรมาถามก่อนได้นะจ๊ะเปิดหรือเปล่าอันนี้เหลือหรือเปล่ายังไงถ้าเธออยากกินเบียร์แม่อนุญาตให้ซื้อเบียร์มานั่งกินได้
แต่แม่ขอกินด้วย
ใช่ นะจ๊ะเอาล่ะต้องปิดจ็อบละ นี่จ้ะ
ค่าเสียหายครับแม่
ผลงานของพวกเราแม่นับค่าเสียหายมาเลย
นี่
สามหกห้าจ้ะ
ฮะ
เอ้ยคิดเร็วจังอะ
นับเร็วจังวะ ยังไม่ทันกลืนเลยเมื่อกี้ที่ถามไปที่ถามไปยังไม่ทันกลืนเลยสามหกห้า
คิดเร็วจังอะ เออแม่
ครับทั้งน้ำด้วยนะ
ครับผม
ทั้งน้ำได้รวมน้ำด้วยโอเค เลิศ
สามหกห้าอิ่มอยู่นะ
มึงกินหอยสามร้อยหกสิบมันต้องอิ่มละ
แต่แม่บอกว่าปกติเขากินกันสองพันนะแต่หลายคน
สองพันเขามากันหลายคนไง
ไม่แล้วคือตอนแรกอะคิดว่าแบบเฮ้ยแม่นั่งค่อยๆย่างก็ต้องได้ช้าแน่เลยโอ้โหแบบปุ๊บกินได้ไม่ทัน
อืมไม่ ไม่เพราะว่าย่างแป๊บเดียว โดนลมร้อนปุ๊บกรอบเลยอะไรงงงงเลย
ร้านนี้เร็วหมดนะ
เออ
คนสำหรับคนเวลาน้อย
จริง
กินไปปุ๊บดูอย่างกินกินตังเสร็จปุ๊บเลิกกลับบ้าน
เสร็จแล้ว
แม่บอกอย่างเดียวที่ช้าคือมึงไม่จ่ายกันสักที
เออ รถข้างๆยังเร็วเลยอะรถขับไปขับมาเร็วหมด เร็วหมดทุกคัน
โอเคสำหรับใครที่อยากมาก็มากันได้นะครับที่หัวหินห้วยมงคลซอยเก้านะครับผมก็ข้ามทางรถไฟมาเปิดทุกวันแล้วแต่อารมณ์แม่โทรมาถามก่อนก็ดี
นะคะ search ก็ได้เออ เปิดทุกวัน เออถ้ากลัวจะปิดโทรมาเช็คซะหน่อยเบอร์ขึ้นให้ตรงนี้ปึ้ง
โอ้โหโทรมาเช็คอะไรแหละเขาอยู่หัวหินโทรไปเช็คไปปรากมั้ง
มึงบ้าปะเนี่ย แล้วโทรมาพูดดังๆนะแม่ไม่ค่อยได้ยิน
โอ้
ตอนโทรอ่ะ
ไม่ได้ยินอะไรโอ้โหเมื่อกี้ใครไม่รู้พูดเบาแม่ได้ยินเลย
ไม่ แม่ได้ยินคนไกลๆคนใกล้ๆไม่ได้ยินนะโทรมาฮัลโหลแม่เออแป๊บนึงไม่ได้ยิน ต้องพูดกับแม่ดังๆหน่อย
โอเค
แต่แต่เรื่องจริงก็รถจะเสียงดัง
เออรถเห็นไหมล่ะบอกแล้วรถแถวนี้มันมันเสียงดังแม่ไม่ได้ยินหรอก วันนี้ขอบคุณแม่นะจ๊ะ
จ้า จ้าจ้าจ้าค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ สำหรับคลิปต่อไปนะครับ จะเจอเราสองคนที่ไหนนะฮะ วันนี้เราจากคลิปที่แล้วนะ ไม่ต้องสงสัยนะว่าใส่ชุดเดิม
บอกแล้ว
เพราะเรามามาจากที่ร้านเมื่อกี้เรามากิน
ใช่ ตอนนี้เรา plan ว่าชลบุรีบางแสนพัทยาดีไหม
คืนนี้ใช่ไหม
มึงพักก่อนค่ะ มึงไปนอนก่อนค่ะ จะไปชลบุรีคืนนี้นะคะ ข้ามโลกไปอีกโลกหนึ่ง
อ่ะ วันนี้เราสองคนไปแล้วนะคะเจอกันใหม่
ครับผม
อี พี หน้าเราจะไปที่ไหนติดตามด้วย บาย
สวัสดีครับ